GS 300นะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องเล่น DVD ได้ครับตัวนี้จะเล่น DVD ได้ ต้องเอา DVD อ๋อ อันนี้เป็นปลั๊กไฟเลี้ยงครับ ปลั๊กไฟเลี้ยงเวลาตัดระบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟเลี้ยงนะครับ อันนี้ไฟตรงครับ สีเทา ACC ครับ สีส้มไฟตรงครับ แล้วก็สีแดงไฟถอยครับจากปลั๊กนี้ สีม่วง speed ตัดขาดครับ ส่วนเบรกมือสีเหลืองครับ อยู่ในปลั๊กนี้นะครับ GS 300ครับ วันนี้เราซ่อม changer เลยนะครับ เปลี่ยน DVD มัน error กลไกตัวนี้ เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็ลอง test ดู
ป้องกันโรคโควิด-19 นะคะ ภายใต้แนวคิดพลังครูไทยวิถีใหม่ฉลาดรู้เท่าทัน
GS Lexus GS 300นะครับ test
ส่วนกลางนั้นก็มีการจัดงาน
กลไก CD ครับ
3 เฟส
เราเปลี่ยนกลไกครับ
ก็เฟสแรกนะคะ ก็เป็นงานวันครูออนไลน์ เฟส 2 ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่าน www.wankru.com และเฟส
เรา test เลย
3 ค่ะก็ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพ ส่วนภูมิภาคก็จัดงานตามความเหมาะสมกับบริบทและสถานการณ์ ก็ยังยึดตาม
เล่นแผ่น DVD ได้นะครับ
มาตรการป้องกันและควบคุม
เองเนาะ นี่ยังไง
เย็นหน่อย
โอ้ยเจ้า
เย็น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 เดี๋ยวกันแล้ว
ปลดล็อกไปเลยครับ ไม่ต้องเหยียบเบรก
มันมีความละเอียดอ่อนแน่จังไหม
ไม่ต้องเหยียบ
ว่าไง อะไรไป
โหลดอีกแผ่นหนึ่ง
มาแม่นมมาแม่นหีพอจะเฝ้ารูปแล้วแลนหนี อาจารย์ บ้าบ่
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสง
รู้มากว่าใครๆในที่งานนี่แหละนะเปรียบเหมือนเจ้าของ ช่วยร้องหน่อย